ครองรักกันมายาวนานกว่า 10 ปี น้องเทนนิส เรืออากาศโทพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ อดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ 2 สมัย ได้ทำพิธีวิวาห์กับจูเนียร์ รามณรงค์ เสวกวิหารี แฟนหนุ่ม อดีตนักกีฬาเพื่อนร่วมแคมป์เทควันโดทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ โดยงานจัดขึ้นที่ย่านบางเขน ซึ่งงานนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในและนอกวงการกีฬา เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ชัดชัยเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโด และบรรดาเพื่อนนักกีฬาในแคมป์ทีมชาติ รวมถึงนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีจำลักษณ์ล้วนรอด ผู้สื่อข่าวกีฬาอาวุโสของไทย PBS ที่เฝ้าทำข่าวติดตามผลงานของน้องเทนนิสและน้องจูเนียร์ตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่ยังติดทีมชาติเป็นครั้งแรกๆ ได้รับเชิญมาในงานครั้งนี้ด้วย
ก็ไม่ทำให้การซ้อม
ด้านพาณิภัคเผยว่า ต้องขอบคุณจูเนียร์ที่ดีกับเธอมาตลอด
ก็
ต่อจากนี้จะเขียนหนังสือเล่มใหม่
ขอบคุณบทพิสูจน์มากมายที่ทำให้เราจับมือกันแน่นมากขึ้น
คือการเป็นคุณแม่และคุณพ่อ ปั้นลูกให้เป็นนักกีฬาเทควันโด ให้เก่งกว่าตัวเองและจูเนียร์
ก็สำหรับ part ที่เป็นนักกีฬาค่ะมันก็ จบอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะหนูตั้งใจเขียนมันทุกๆหน้าจนมัน ถึงตอนจบที่มีความสุขมากที่สุดค่ะตอนนี้กำลังเขียนหนังสือเล่มใหม่ค่ะก็คงเป็น ชีวิตคู่ที่เราได้รักกันอีกแล้วค่ะก็มองไปข้างหน้า ถ้าเป็นได้ก็อยากจะมี เบบีมีลูกมารับใช้สมาคมมาเป็นนักเทควันโดที่เก่งกว่าหนูกว่าจูเนียร์อีกเยอะๆเลยค่ะ
สำหรับพาณิภัคและจูเนียร์ถือเป็นคู่รักนักกีฬาที่น่ารัก ที่คอยช่วยเหลือและดูแลกัน พากันประสบความสำเร็จ ซึ่งทั้งคู่จะจัดงานฉลองมงคลสมรสอีกครั้ง ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านเกิดของน้องเทนนิส